หายกูร้องไม่ได้จริง
อยากมีผัวไง
อยากเปลี่ยนมั่งอะสิ อ่านเลยไป
ให้ไปหา พานทอง ที่เขา300ยอด โหดีนะเนี่ย
ฮะ
ที่ให้ไปหาพานทองเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ถ้าให้หาขันเนี่ยสงสัย เวลาคืนนี้ไม่พอแน่
เพราะอะไรอ่ะ
ตั้งแสนขัน
มึงเห็นไหมเนี่ยหัวหน้าเล่นมุกแสนขันเนี่ย เห็นไหมเนี่ยอยู่ตั้งนานก็ไม่นึกเมื่อคืนนี้นั่นก็ช่องลมไปทีแล้ว วายนี่โง่เลยพวกเรา
มุกช่องลมมุกเดียวเขาอยู่ตัวเลยเหรอ
แล้วเขาเป็นอะไรดมยาดมทำไมอ่ะ
แล้วทำไมกูจะดมไม่ได้อะ
ทำไมวะ
อ้าว ทำไมกูต้องมีมุกตลอดเลยเหรอ ปวดหัว อย่ามาคาดหวังกับผม
ให้ไปหาพานทองที่เขา300ยอด
ตรงไหนเหนื่อยๆผมก็ไม่เล่น
และให้นำพานทอง มารองเลือดจากทรวงอกเมียน้อยให้ไปรดร่างม้าขาวจะกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม
โห อาพานทอง
และพานทองอยู่ไหนเนี่ย
พานทองอยู่ไหนวะ
ชลบุรี
อันนั้นมันอำเภอพานทอง อำเภอพานทองไม่เกี่ยวกันเอาพานทองจริงอย่าให้น้อยหน้าแสนขัน
ไม่เกี่ยวกัน นี่
พานทอง
พานทอง
อยู่ไหน
มีอีกที่หนึ่ง
ที่ไหนวะ
ที่ไหนอะ
ดูไบ
พานทองอะไรอยู่ดูไบ
อ้าวมึงไม่รู้จักไงพานทองแท้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
พานทองแท้
พานทองแท้
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ ไม่ลองถาม
เอ้าไอ้นี่หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ไอ้นั่นไปก่อนใครเลย
ถ้าอย่างนั้นไปหาพานทองที่เขา300ยอดนะ
คุณเจ้าค่ะ
อย่าลืมนะ
ไม่ลืมไม่ลืม
ต้องเป็นพานสีทองแท้ๆจะได้ช่วยพระพี่นาง
พานสีทอง